คุณกำลังฟังรายการ Sit and Observe ในเช้าวันอาทิตย์ครับ เมื่อวานนี้มีกิจกรรมสัมมนา กรรมาธิการสาธารณสุขสภาผู้แทนราษฎรนะครับ มี กิจกรรมที่เชิญประชาชนมาร่วมรับฟังความรู้แล้วก็อบรมเชิงปฏิบัติการ ในหัวข้อการสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยระยะท้ายนะครับใน เมื่อวานที่ผ่านมาวันที่ 24 สิงหาคมนะครับที่ ห้องประชุม Connex A ห้าง Season Mall นะครับ โดยปกติแล้วกรรมาธิการนี้ก็จะพิจารณากันอยู่ในห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎร ก็จะมีงบประมาณส่วนหนึ่งครับที่จะ ให้ทาง คณะกรรมาธิการได้จัดงานอาจจะเป็นระดมความรู้จากผู้เชี่ยวชาญหรือว่า นำเสนอความรู้ข้อมูลที่ได้จากการพิจารณา มาเสนอต่อประชาชนนะครับรวบรวมความคิดเห็นอีกทีหนึ่ง บางกรรมาธิการก็อาศัย การอบรมนะฮะงบประมาณที่ได้รับก็ไปอบรมให้ความรู้กับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับนี่ก็ทำได้หลายแบบนะฮะทีนี้ ทาง ฝั่งสส สาธารณสุขประชาชนก็คิดว่า อยากจะได้ทั้งสองอย่างนะครับก็คือการให้ความรู้เป็นงานสาธิตครับว่าประชาชนควรจะเรียนรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยระยะท้ายขณะเดียวกันก็เป็นช่องทาง เปิดรับความคิดเห็นจากประชาชนครับว่ามันมีปัญหาอะไรแล้วก็ควรจะมีกฎหมาย อะไรที่มาสนับสนุนการแก้ไขปัญหา อุปสรรคอะไรที่ประชาชนยังเจออยู่นะครับแล้วก็บุคลากรสุขภาพ จะได้มีช่องทางสะท้อน ถึง วาระ ที่มีอยู่หน้างานให้ทางกรรมาธิการสาธารณสุขได้ รับรู้แล้วก็นำเข้าสู่การพิจารณาต่อไปในวาระปกตินะครับ เมื่อวานนี้ก็ใช้โอกาสอันนี้ทำอย่างเต็มที่นะครับก็จัดกิจกรรมกันตั้งแต่ 9 โมงเช้าไปจนถึง 4 โมงเย็น เราเริ่มให้ความรู้จากการ ความรู้พื้นฐานการดูแลแบบประคับประคองการดูแลผู้ป่วยระยะท้ายนะครับ ซึ่งก็เป็นความรู้ที่สำคัญแล้วก็ ยังมีผู้ดูแลหลายท่านที่ดูแลผู้ป่วยจน เสียชีวิตไปแล้วนะครับโดยที่ไม่ได้มีความรู้พื้นฐานนั้นนี้เนาะนะครับก็ดูแล ไปตามความรู้ที่พอจะมีอยู่นะครับซึ่งก็ มีความรู้อยู่บ้างหรือว่า หาหนังสืออ่านก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้คำปรึกษาก็ไม่ค่อยมีเขาก็อาศัยโอกาสนี้เห็นประกาศเห็นกิจกรรมนี้ก็เข้ามาเรียนรู้ย้อนหลังนะครับเพื่อที่จะดูแลตัวเอง แล้วก็คนในครอบครัวต่อไป มีบุคลากรที่เข้ามานะครับที่มาช่วยเติมความรู้ในเรื่องนี้ด้วยนะ มีความ ก็อยากจะให้ความมั่นใจครับว่าถึงที่สุดแล้วการดูแลผู้ป่วยระยะท้ายเนี่ยเป็น ความรับผิดชอบของครอบครัวเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็อยากจะให้ความรับผิดชอบนี้กระจายไปสู่ทุกคนนะฮะช่วยกันคนละไม้คนละมือแต่ละคนมีบทบาทหน้าที่ ที่จะช่วยสนับสนุนสิ่งนี้นะครับในได้ทุกคนเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้ช่วงเช้านะฮะแล้วก็ช่วงสายเราพาเล่นเกมไพ่ไขชีวิตครับก็เป็นเกมสนทนาเรื่องชีวิตและความตาย อย่างง่ายและสนุกนะก็ ชวนกันแบ่งกลุ่มย่อยครับกลุ่มละ 4-5 คนคุยกันนะในประเด็นคำถามที่แยกเป็นหมวดหมู่นะครับก็คุยกันรอบวงนะครับมีทั้งเสียงหัวเราะนะครับเป็นส่วนใหญ่ คุยเรื่องนี้ในบรรยากาศที่ไว้วางใจกันก็ ช่วยให้เกิดความผ่อนคลายแล้วก็ได้ทบทวนชีวิตของตัวเอง หลายๆคนได้ เห็นคุณค่าของตัวเองแล้วก็ เกิดความมั่นใจนะครับเกิดความปิติเบิกบานแล้วก็รู้ว่าต่อไปควรจะ เตรียมตัว สู่การตายดีอย่างไรนะครับแล้วก็จะหลายๆคนก็พูดถึงว่าเราจะอยากจะช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะครับอันนี้ก็ เป็นอะไรที่เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับในการเรียนรู้เรื่องนี้นะเพราะว่าไม่ใช่ความรู้เท่านั้นที่จะได้รับแต่ว่าเป็นเจตนา เป็นพลังที่จะดูแลส่งต่อความช่วยเหลือไปยังผู้อื่นในชุมชนด้วย ช่วงบ่ายเราแบ่งกลุ่มกันครับ ก็คุยกันอีกหน่อยนึงนะครับว่าเนี่ยถึงเวลาแล้วเราอยากจะยื้อชีวิตไม่ยื้อชีวิตถึงเวลาแล้วครอบครัวของเราจะยื้อเราหรือเปล่าตามเจตนาของเราหรือเปล่านะครับ ถ้าถึงเวลาแล้วเราอยากจะ เปิดรับการช่วยเหลือจากผู้อื่นภายนอกนะครับหรือว่า ปิดรับนะให้เป็นหน้าที่ของครอบครัวที่จะดูแลช่วงท้ายนะครับตามความปรารถนาของเรา รวมทั้งสถานที่เสียชีวิต แล้วก็ความพร้อมนะที่จะเสียชีวิตในวันนี้นะครับอันนี้ก็ แบ่งกลุ่มแล้วก็คุยอภิปรายกันนะฮะหลายๆคนก็ได้ ทบทวนตัวเอง แชร์ออกมานะครับแล้วก็ได้ไอเดียบางอย่างสำหรับการวางแผนดูแลล่วงหน้า ด้วยการเขียนสมุดเบาใจครับ ในช่วงสุดท้ายของการ สัมมนานะเป็นช่วงที่หนักหน่อยเพราะว่าเราใช้โอกาสของ การ อยู่ในช่วง WHPCD นะครับ World Health Palliative Care Day มันก็จะมีทุกๆปีนะก็จะมีเทศกาลวันดูแลแบบประคับประคองโลกนะครับ แต่ละปีก็มีธีมไม่เหมือนกันปีนี้เป็นธีมการทบทวน วาระสมัชชาสุขภาพแห่ง โลกนะครับ World Health WHA นะ World Health Assembly นะครับทุกๆปีเขาก็จะมา รวมกันประชุมว่าวาระต่างๆเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มัน10ปีที่แล้วเนี่ยมันมีวาระหนึ่งที่พูดถึงการสนับสนุน การดูแลแบบประคับประคองให้เป็นการดูแล ที่เป็นแนวทาง ที่จะประสานกับระบบการดูแลสุขภาพกระแสหลักนะครับก็มีข้อแนะนำหลายประการ ทั้งการมีนโยบายระดับชาตินะครับการประสานการดูแลแบบประคับประคองในการดูแลปกตินะครับ การเพิ่มกำลังคน ด้านการดูแลแบบประคับประคองทั้งในระดับเชี่ยวชาญ ระดับทั่วไป แล้วก็บุคลากร ชุมชนนะฮะรวมทั้งคนทั่วไปนะครับครอบครัวอาสาสมัครแล้วก็คนทำงานปฐมภูมิก็ควรจะได้เรียนรู้เรื่องนี้นะครับเพราะมันเป็นความรู้ที่ต้องใช้เป็นบริการที่ทุกคนต้องการนะครับ รวมทั้งการพูดถึงอะไรวาระหลักๆเลยก็เป็นการเพิ่มการเข้าถึงยาบรรเทาปวดอย่างเท่าเทียมนะครับอย่างทั่วถึงครอบคลุม เพราะว่าโรคส่วนใหญ่นี้ก็จะมีทัศนคติที่ไม่ดีนะครับต่อการใช้ยามอร์ฟีนซึ่งก็ต้องสร้างสมดุลครับว่าการให้คนได้เข้าถึงกับการใช้อย่างปลอดภัยนะครับเป็นสิ่งที่จะต้องสร้างสมดุลแล้วก็หมั่นที่จะปรับ การใช้ยาปรับกฎระเบียบนะครับปรับงบประมาณด้านนี้ให้มัน สมดุลกันนะครับ ถ้าคนเข้าถึงยายากเกินไปผู้ป่วยระยะท้ายก็จะทุกข์ทรมานนะถ้าคนเข้าถึงง่ายไปก็อาจจะเกิดการใช้ยาที่ผิด เรื่องนี้ก็มีนวัตกรรมนะครับเทคโนโลยีการใช้ยาที่จะช่วยให้ปลอดภัยมากขึ้นก็ต้องอัปเดตกัน ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับในทุกๆปีเลยนะฮะมันมีนวัตกรรมใหม่ๆที่จะให้ ผู้ป่วยได้บรรเทาปวดและยังคง ได้ใช้ยาอย่างปลอดภัยนะครับ ยังมีข้อแนะนำอีกหลายประการนะครับก็ที่อยู่ในสมัชชามติสมัชชาเนี่ยนะครับซึ่งผมก็ เพิ่งได้อ่านแบบเต็มๆนะครับ จากแคมเปญนี้นะครับซึ่งก็ดีนะครับเพราะว่าจริงๆมันเป็นคำแนะนำที่เป็นรูปธรรมมากๆสามารถที่จะเอาไป apply ไปประยุกต์ใช้นะครับในรัฐบาลหลายๆแห่งรวมทั้งท้องถิ่นด้วยนะครับ ท้องถิ่นก็ลองไปดูได้ว่าไอ้มติสมัชชานี้เนี่ย ท้องถิ่น จะสนับสนุนได้ในช่องทางไหนอย่างไรได้บ้างนะครับเราก็ ใช้โอกาสนี้มาทบทวนกันนะครับ ในกิจกรรมก็ผมก็อ่านให้ฟังนะว่ามันมีมติสมัชชาข้อไหนบ้าง แล้วก็ให้ผู้เข้าร่วมครับฟังแล้วก็มีดูว่า มติข้อไหนที่มันยังขาดพร่องอยู่นะครับช่วยประเมินหน่อยช่วยเขียนข้อเสนอหน่อยว่า มันควรจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับหรือควรจะตอกย้ำว่ามตินี้ยังไม่ผ่านการทำงานในประเทศไทยที่ผ่านมานะครับ และแบบนี้นะก็ เราช่วงสุดท้ายครับก็ได้ข้อเสนอแนะนะนโยบายนะที่จะนำเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของกรรมาธิการในวาระปกติต่อไป จากการสนทนาแล้วก็พบว่า มันมีอีกหลายวาระที่น่าจะนำเข้านะครับทั้งประเด็นเรื่องของ กุฏิชีวภิบาลนะครับที่ ตอนนี้พระก็ได้รับการสนับสนุนให้ทำสิ่งนี้ดูแลพระอาพาธระยะท้ายในวัดให้ได้นะครับ ถ้ามีทรัพยากรหรือกำลังคนที่เหลือนะครับก็มาช่วยดูแลชาวบ้าน ที่ป่วยระยะท้ายนะครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะติดตามกันต่อไปนะว่าพอนโยบายมันเอาถูกนำไปปฏิบัติแล้วนะครับ เกิดปัญหาอะไรบ้างนะทำไมบางวัดที่ได้รับการสนับสนุนยังไม่มีผู้ป่วยนะครับแล้ว มีเงื่อนไขอะไรที่จะทำให้เกิดการบริการได้เกิดการดูแล ที่วัดได้นะครับมีเรื่องของกำลังคนด้าน palliative นะครับที่ยังคงเป็นปัญหาที่ผ่านมายังไม่มีกรอบอัตรากำลังกรอบงานนะครับความก้าวหน้าในอาชีพแรงจูงใจที่จะทำให้ คนทำงาน ดูแลประคับประคองเนี่ยเขาได้ อยู่อย่างระบบอยู่ในระบบอย่างมีศักดิ์ศรีนะครับไม่ได้ศักดิ์ศรีเกินเพื่อนวิชาชีพเกินสาขาอื่นๆนะครับ ต้องการเท่ากันนะฮะก็น่าจะนำเข้าสู่การพิจารณาต่อไปรวมทั้ง ประเด็นอุปสรรคอีกหลายๆอย่างนะครับก็ชงได้หลายวาระเลยนะครับหรือจะตั้งเป็นอนุกรรมาธิการก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์อันนึงของการทำงานสัมมนา เรื่องสุดท้ายแล้วก็อยากจะให้ไปถึงว่า มันมีกฎหมายอะไรที่ควรจะเขียนเพิ่มเติม กฎหมายอะไรที่ควรจะแก้ไขนะฮะเพื่อให้อุปสรรคในการทำงานเรื่องนี้ มันบรรเทาลงนะครับ ก็นำมาเล่า สู่กันฟังครับว่ามันมีความเคลื่อนไหวอย่างนี้อยู่นะครับ อีก2สัปดาห์ก็จะมีการจัดสัมมนาในลักษณะนี้อีกนะครับเป็นเรื่องการวิจัยการดูแลระยะยาวและระยะท้ายนะครับก็ชวนติดตามต่อไปตอนนี้คน สมัครกันเยอะมากแล้วนะครับต้องปิดรับสมัครแล้วนะครับยังไงก็ฟังย้อนหลัง ได้ทาง ช่องทางที่เดี๋ยวจะประกาศต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับพบกันใหม่ใน Sit and Observe episode ต่อไปครับสวัสดีครับ